สภาพน้ำในเขื่อนวังร่มเกล้าหรือเขื่อนวังรอที่แห้งขอดอยู่ในขณะนี้ ส่งผลให้กิจกรรมการทำนาปรังของชาวนาในพื้นที่อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์และอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีต้องหยุดชะงักลงเพราะชาวนาส่วนใหญ่ไม่มีน้ำที่จะสูบขึ้นไปทำนา สถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้มาเร็ว ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนวังร่มเกล้า ซึ่งกั้นแม่น้ำตากแดดที่ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ระดับน้ำได้ลดลงแห้งขอด สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวนา ทั้งในเขตจังหวัดอุทัยธานี และชาวนาในเขตตำบลเนินสารา อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ เนื่องจากไม่มีน้ำจะให้สูบขึ้นไปเลี้ยงต้นข้าว ที่ผ่านมาจึงต้องขอรับการช่วยเหลือสนับสนุนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ จากกรมชลประทานถึง ห้า เครื่อง เพื่อนำไปติดตั้งเหนือเขื่อนเพื่อสูบน้ำไปยังนาข้าว ในเขตตำบลเนินศาลา อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อช่วยเหลือชาวนาและพื้นที่นาข้าวกว่า สองพัน ไร่ ไม่ให้ยืนต้นตาย แต่ยังพบว่าชาวนาบางส่วนได้เร่งดึงน้ำที่ยังเหลืออยู่ไม่มากนักในเขื่อน ขึ้นไปยังพื้นที่นาข้าว เพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวของตนเอง จากสภาพความแห้งแล้งทำให้ชาวนาบางส่วนที่ไม่สามารถทำนาได้ในช่วงนี้ จึงได้ใช้เวลาว่างออกมาหาปลาตามแหล่งน้ำที่ยังพอเหลืออยู่ในเขื่อนตามจุดต่างๆ เพื่อนำไปขายและนำไปประกอบอาหารเลี้ยงชีพ ปีนี้นี่แห้งไวกว่าทุกปีไหมครับ
แห้งไวกว่าทุกปีเนี่ย ธรรมดามันต้องระดับนี้ที่จะหน้าหนาทุกปีและนี่ถึงจะ น้ำถึงจะยุบลงไปนี่ปีนี้มันแห้งไว
อ่าพอจะมีสาเหตุที่มันแห้งไวกว่าทุกปีไหมครับช่วงนี้
ก็ ที่แห้งไวกว่าทุกปีก็คือดึงน้ำกันพวกชาวบ้านเขาก็มาดึง ดึงน้ำกันไปอ่ะ
ดึงน้ำจากเขื่อนออกไปทำนา
เนี่ยดึงจากน้ำที่นี่เนี่ยแล้วก็ขึ้นตามเหมืองไปทำกัน อย่างนั้น
ก็เลยทำให้ปีนี้น้ำแห้งไวกว่าทุกปี
ไวกว่าทุกปี
แล้วตอนนี้ไม่ได้ทำนาแล้วมาทำอะไรอะคะ
ก็ หาปลากันบ้างก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็มันทำกันสามรุ่นแล้วก็ไม่ไหวแล้วไม่มีน้ำจะไปเอาที่ไหนหนูเนี่ยจะไปเอาที่ไหนน้ำเนี่ย นี่ก็ไม่พออยู่แล้วเนี่ย เนี่ยเขาก็ยังดึงกันนะดึงมาใส่ตรงไอ้เนี่ยแล้วก็ดึงขึ้นไปนั่นน่ะเห็นไหม
ส่วนสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์ จะสามารถไล่ต้อนสัตว์เลี้ยงของตนเองเข้าไปเลี้ยงกินหญ้าฟาง กินน้ำตามแอ่งน้ำที่ยังมีหลงเหลืออยู่ในเขื่อน ทำให้ในช่วงฤดูแล้ง แม้จะดูเป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรที่เพาะปลูกนาปรัง และพืชอย่างอื่น ที่จะไม่มีน้ำพอเพียงในการเพาะปลูก แต่สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงปศุสัตว์แล้ว ในช่วงเวลานี้จะมีพื้นที่เป็นจำนวนมากที่ใช้เลี้ยงสัตว์ อีกทั้งยังเป็นการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในเรื่องการจัดการหาอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์ลดค่าใช้จ่ายลงเป็นอย่างมาก จากแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านบริเวณนี้ได้ใช้ประโยชน์ มาในวันนี้เขื่อนวังร่มเกล้าคงมีประโยชน์แค่เพียงให้เกษตรกรใช้เลี้ยงปศุสัตว์เท่านั้น พานุมาตรยศมากถ่ายภาพศักดิ์ชารินเพชรประดิษฐ์รายงาน